ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมากับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะ วันนี้ผมมากับ MASARU นะครับ นี่คือเลื่อยชักไร้สายนะ แล้วก็เป็น 2 in 1 ด้วยนะ ผมไม่รู้ว่า 2 in 1 คืออะไรนะ เดี๋ยวเรามาดูนะ ชื่อรุ่นนะครับ SCSR 440N ตัดแต่งไม้ ตัดท่อ PVC หรือโลหะ อันนี้ผมเดานะ ใบที่เขาแถมมาเนี่ย ตัดได้ทั้งไม้ ตัดได้ทั้งท่อ PVC หรือโลหะนะครับ สเปคนะครับ ความเร็วรอบนะ 3,500 RPM กำลังไฟนะครับ 550 วัตต์ ระยะชักใบเลื่อยนะครับ 22 มิลนะครับ เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ แกะเลย แฟบ แกะมานะครับ ก็จะมี ใบลงทะเบียนรับประกันนะครับ แล้วก็มีคู่มือ แล้วก็มีใบแถมนะครับ ใบแถมนี่ให้มาถึง 4 ใบเลยนะ มีใบ 6 นิ้วนะครับ เป็นตัดไม้นะครับ มี 10 ฟันนะต่อนิ้วนะครับ ไม้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็น 6 TPI นะ 6 นิ้วเหมือนกันเห็นไหมครับ ฟันจะห่างมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ปลายจะแหลมนะตัวนี้ก็ตัดไม้เหมือนกันยาวขึ้นนะครับ มี 8 นิ้วเป็น 6 TPI เหมือนกัน แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ เป็นตัดเหล็ก 6 นิ้ว 18 TPI ให้มันถึง 4 อันเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมใช้ใบแถมนี่แหละ ลองดูก่อนว่าคุณภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเลยนะครับ ไม่มีอย่างอื่นแล้วนี่มาดูที่ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องเล็กกระทัดรัดนะ แล้วก็เป็นลักษณะเหมือนใช้มือเดียวนะ แต่มันมีช่วงนี้ซึ่งสามารถจับ 2 มือได้ถนัดด้วยนะ ปกติเนี่ยถ้าเป็นเลื่อยชักมือเดียวเนี่ยนะครับ มันจะจับเนี่ยก็ต้องมาจับตรงพวกตรงโซนมอเตอร์ตรงอะไรพวกนี้นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นมือเดียวก็จริง แต่เขาก็จะมีช่วงนี้เพิ่มเข้ามาทำให้เราสามารถจับ 2 มือได้ จะจับแบบไหนก็ได้ นะครับนะแต่จับมือเดียวถนัดแน่นอนนะเพราะมันเป็น grip เหมือน grip สว่านเลย มาดูดีไซน์นิดนึงนะครับ ตรงสีดำเนี่ยสีดำทั้งหมดเลยนะครับ เป็นยาง แต่ก็ไม่ได้นุ่มมากนะ เป็นยางที่แบบกันกระแทกตัวโลโก้นะครับ เป็นปั๊มนูนนะไม่ใช่สติ๊กเกอร์นะครับ และนี่คือช่องระบายความร้อนของมอเตอร์นะ มอเตอร์อยู่ตรงนี้ grip นะครับก็ลื่นๆนะตรงนี้นะครับ แต่ว่าตรงส่วนที่อุ้งมือเราจับเข้าไปเนี่ยตรงนี้ก็จะมี texture นิดนึง ด้านล่างก็ไม่มีอะไรนะครับ ที่ใส่แบตเตอรี่เนี่ยแล้วก็สวิตช์เนี่ยถ้ากดอย่างเงี้ยไม่ลงนะครับ ถ้ากด safety ตรงนี้มันถึงจะกดได้ นะครับ แต่ถ้ากดปุ๊บแล้วกดนี้เราก็ปล่อยได้นะเนี่ยเราก็กดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับตัวด้านหน้าตรงนี้นะครับ จะเลื่อนเข้าเลื่อนออกไม่ได้นะ น่าจะตายตัวนะครับ แต่ว่าตรงนี้เขาจะปรับเอียงได้ตามชิ้นงาน ส่วนวิธีใส่ใบก็นะครับ ตัวหัวจับของเขาเนี่ยมันจะมีก้าน บิดอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ ก้านเนี่ยบิด ปุ๊บ เสร็จแล้วก็เอาใบนะครับใส่เข้าไป แล้วก็ปล่อย ถ้ามันเข้าจริงๆนะครับ มันจะดึงไม่ออกนะ ง่ายๆครับใส่ง่ายๆเนี่ยดึงไม่ออก อ่ะทีนี้ลองใส่แบตนะครับ ปึ๊บนี่แบบ 4 แอมป์นะครับ นี่ยังไม่ได้กด safety นะ กดเฉยๆนะครับ แบบนี้ปึ๊บไฟ LED ติดนะครับ ทีนี้ลองดูนะครับ กดสวิตช์นะครับ สามารถปรับไล่ความแรงได้นะครับโดยการค่อยๆกดที่ตัวไกนะครับแล้วก็เร่งไปเรื่อยๆเหมือนสว่านเลยนะครับ ประมาณสัก5หรือ6ระดับนะดีตรงที่มันสามารถปรับความแรงได้นะเพราะบางทีวัสดุที่เราไปตัดอาจจะต้องการเริ่มแบบช้าๆก่อนประมาณแบบสร้างรอยนะให้มันเป็นร่องซะก่อนนะก่อนที่จะเร่งความเร็วมันจะได้ตัดลงไปง่ายๆนะไม่งั้นแบบเร็วเลยบางทีมันปิ้นไปปิ้นมานะครับแล้ว stroke ของมันเนี่ยคือ22มิลนะ ช่วงระยะชักของเขาเนี่ย22มิลก็เกือบนิ้วเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงฟันเนี่ยมันก็จะกินพื้นที่นะกับชิ้นงานได้มากขึ้นนะครับตัวนี้22มิลก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่ามันเป็นเลื่อยชักมือเดียวไม่อยากให้ช่วงชักมันยาวมากนะเพราะว่าระยะในการจับมันน้อยนะครับแต่เนี้ยมันจับได้ทุกทางนะเนี่ยมันจับได้หมดเลยนะ22มิลก็กลางๆนะเพราะมันมีสูงกว่านี้ก็มีช่วงชักมันเยอะเกินไปจะควบคุมยากโอเคนะเล็กกระทัดรัดดีแล้วก็มีน้ำหนักพอสมควรนะคือพอมันมีน้ำหนักพอสมควรเนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องของแรงกดอะไรไปในตัวนะเราไม่ต้องแบบเขาเรียกอะไรเค้นน้ำหนักลงที่ข้อมืออย่างเดียวนะครับตัวมันเองมันมีน้ำหนักอยู่แล้วน้ำหนักเนี่ยช่วยได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราตัดมือเดียวอีกมือจับอะไรเงี้ยถ้าเกิดมันเบาเกินคือเบามากเนี่ยเราต้องมาลงน้ำหนักที่ตัวมือเนี่ยเยอะเกินปลายตัวใบเลื่อยเนี่ยอยู่ไกลพอมีช่วงนี้ไงพอมันอยู่ไกลปุ๊บเนี่ยนะครับเราต้องลงน้ำหนักมากขึ้นเพื่อให้ปลายมันกดน้ำหนักอันนี้คือการประเมินของผมนะจากการจับการลองนะครับแล้วก็จากที่เรามีเลื่อยชักหลายตัวนะครับก็จะประเมินได้ประมาณนี้นะเดี๋ยวลองไปใช้ดูนะครับว่ามันจะออกมาตามที่ผมพูดหรือเปล่านะครับไปนี่คือไม้ไผ่นะครับหนาประมาณนี้นะท่อนไม่ได้ใหญ่มากผมจะลองใช้ตัวใบตัดไม้ของเขานะตัว6นิ้วนะครับลองตัดดูผมจะเอาตัวนี้นะชนกับตัวชิ้นงานไปนะครับ1 2 3ตัดจะเห็นว่าตัดช้าไปนิดนึงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองใบของผมดูอันนี้ผมลองกับใบของผมนะครับอันนี้เป็นใบแบบคุณภาพดีเลยใบจะบางนะครับแล้วก็ฟันก็จะเหมาะกับการตัดไม้ไผ่มากๆดูซิว่าจะต่างกันไหมที่เปลี่ยนใบเนี่ยเพื่อให้เห็นว่าประสิทธิภาพของตัวเครื่องเนี่ยมันเป็นยังไงแน่นะถ้าจะใช้กับใบที่แบบคุณภาพดีๆเมื่อกี้เหมือนจะช้าไปนิดนึงสำหรับผมนะเดี๋ยวผมจะลองใบตัวนี้ดูนะครับ เห็นไหมเร็วขึ้นแบบคนละเรื่องเลยนะครับนี่คือใบที่เหมาะกับการตัดไม้ไผ่เนี่ยลองดูอีกที เห็นไหมแรงสั่นสะเทือนก็น้อยลงนะครับเพราะเมื่อกี้เนี่ยใบตัวเนี้ยอาจจะหนาไปนิดนึงตัวเนี้ยฟันเขาจะเอียงมาทางด้านหลังนะครับแต่ตัวนี้ฟันจะตรงแล้วก็มียาวกับสั้นสลับกันนะฟันไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวใบตัวนี้จะบางใช่ไหม เนี่ยบางมากเลยเพราะฉะนั้นเวลาผมเทสเนี่ยผมก็จะให้ดูว่าถ้าใช้กับใบที่คุณภาพดีๆเหมาะกับไม้ไผ่อย่างเงี้ยใช้ใบแบบเนี้ยนะก็จะเห็นเลยว่าความแตกต่างเป็นยังไงนะเพราะฉะนั้นตัวเครื่องเนี่ยประสิทธิภาพมันถึงอยู่แล้วอันนี้ไม้สนนะไม้เนื้ออ่อนนะแล้วก็ขนาดไม่ได้ใหญ่โตมากนะแล้วผมจะใช้กับตัวใบนะตัวยาวนะ8นิ้ว เนี่ยมือเดียวมันจะไม่ค่อยมีแรง เนี่ยมันจะลงช้านะครับอ่ะผมจะเพิ่มน้ำหนักมือลงไปที่ตรงนี้นะครับ นะมันก็จะลงเร็วขึ้นอันนี้ผมลงตรงๆแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะลองเฉียงเข้าไป ก็จะไวช้าคนละแบบนะครับนี่คือใบแถมนะใบแถมอ่ะทีนี้ลองใบคุณภาพตัวนี้จะคล้ายๆตัวที่ตัดไม้ไผ่นะครับแต่ตัวนี้จะไม่บางเท่าแต่แล้วก็ตัวฟันก็จะต่างกันนิดหน่อยไปนะครับ1 2 3เห็นไหมความไวคนละเรื่องนะกับตัวใบแถมนะครับนะตัวใบแถมเนี่ยไม่ได้ขี้เหร่เท่าไหร่หรอกเพียงแต่ว่าอันเนี้ยมันใบคุณภาพสูงเพื่อเอามาเทสกับเครื่องให้รู้ว่าจริงๆแล้วเครื่องมันสามารถไปได้นะครับถ้าได้ใช้ใบดีๆ เห็นไหมง่ายๆเลยนะ เมื่อกี้ไมเนอร์อ่อนใช่ไหมครับอันนี้ไมเนอร์แข็งใช้ตัวนี้เลยนะครับจะได้รู้ว่าประสิทธิภาพเครื่องเป็นยังไง นี่นิ่มๆเลยนะผมแทบไม่ต้องออกแรงกดเยอะเลยนะครับด้วยความที่ตัวเครื่องนะน้ำหนักมันพอสมควรละตัวใบมันบางเวลามันกินมันกินแบบไปเรื่อยๆเลยนะครับกดนิดเดียวผมจะลองตัดมือเดียวเมื่อกี้2มือนะตัดมือเดียว เห็นไหมมือเดียวก็สบายท่อ PVC ไม่ได้หนามากนะบางๆนะผมใช้กับใบตัดเหล็กของที่เขาแถมมา เนี่ยสบายอยู่แล้วนะครับแล้วก็นิ่งด้วยนะอ่ะสุดท้ายครับตัดเหล็กอันนี้เหล็กกล่องนะหนาได้ประมาณสัก 1.5 หรือ 1.8 มิลขนาด 1 นิ้วเดี๋ยวผมจะลองใช้ใบแถมก่อนนะ ผมจะใช้มือประคองไปเพราะว่ามือเดียวเนี่ยมันมีโอกาสจะแกว่งไปแกว่งมานะครับอันนี้เป็นเหล็กด้วยผมจะเลื่อนมาให้มันชิดปากกานิดนึงนะครับมันจะได้ไม่แกว่งมากนะครับไปนะครับ ประมาณนี้นี่คือใบแถมนะเปลี่ยนเป็นใบที่ผมมีนะอันนี้ก็คุณภาพจะดีขึ้นมาหน่อยดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับไป เห็นไหมคนละเรื่องกับใบแถมเลยนะดูอีกทีนะครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นเหล็กกล่องเป็นเรื่องง่ายๆเลยนะครับ 3,500 รอบนะใช้กับใบดีหน่อยเร็วปลื้ดเลยมาสรุปไปสรุปกันครับโอเคนะครับก็มาสรุปกันนิดนึงนะสำหรับเจ้าตัวเลื่อยชักไร้สายตัวนี้ของ MASARU นะครับแรงเร็วแรงนี่หายห่วงอยู่แล้วนะครับ 3,500 รอบช่วยได้เยอะพอใช้ใบดีๆนี่คือตัดได้เร็วตัดได้ไวแล้วก็ช่วงชักเนี่ยค่อนข้างจะนิ่ง22 มิลก็กำลังดีนะถ้าช่วงชักยาวกว่านี้นะแล้วเวลาใช้กับใบยาวๆพวกนี้ปลายมันจะแกว่งเยอะมากเลยเพราะช่วงชักมันเยอะ22 มิลกำลังดี8 นิ้ว 10 นิ้วเนี่ยใช้ได้ถือว่าโอเคมากอาจจะเป็นข้อเสียของมันคือมันมีน้ำหนักแต่ในข้อเสียก็มีข้อดีตรงที่ว่าพอมีน้ำหนักมันก็เลยช่วยให้การตัดมือเดียวเนี่ยง่ายขึ้นไม่ต้องมาออกแรงกับมือนี้มากเกินไปนะครับไม่งั้นมันจะล้ามากนะครับถ้าเกิดเราตัดได้แค่มือเดียวแล้วแบบต้องออกแรงเยอะเนี่ยนะครับแล้วก็จะเห็นว่านะครับผมจะลองใช้ใบแถมนะครับเทสคู่กับใบที่ผมมีคือใบที่แบบคุณภาพดีหน่อยตัวนี้พอใช้คู่กับใบที่มีคุณภาพสูงเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นแบบง่ายสุดๆเลยสบายบรื๋อเลยไม่ว่าจะเป็นไม้เป็นพลาสติกเป็นเหล็กนะครับไวกว่าเห็นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณภาพตัวเลื่อยไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับก็แค่คุณไปเลือกหาตัวใบที่คุณภาพสูงนะครับคุณก็จะใช้งานมันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ ส่วนเรื่องราคานะครับเจ้าตัวนี้นะครับเครื่องเปล่านะอยู่ที่ 1,360 บาทนะครับถือว่าราคาดีเลยนะ 1,300 เท่านั้นเองเนี่ยใครมีแบต MASARU อยู่แล้วนะครับไปใช้ได้เลยนะหรือมีแบตตัวอื่นที่เป็นเมาส์เดียวกันเนี่ยนะครับก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยแค่ซื้อตัวใบดีๆมาใส่ก็จบเลยแล้วก็ตัวนี้เป็น 440 ใช่ไหมมันก็จะมีอีกตัวหนึ่งคือรหัส 445 นะครับตัวนั้นก็จะเป็นเลื่อยชัก2มือนะผมว่าประสิทธิภาพก็พอๆกันอยู่ที่การใช้งานละว่าอยากได้2มือหรือมือเดียวใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ที่ใต้คลิปนะครับส่วนทาง YouTube ก็มุมซ้ายล่างเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย แจ่มนะ 3,500 รอบนะครับแรงเหลือๆแน่นอนนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย